กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ และนี่คือการสรุปเนื้อเรื่อง Bloodborne episode ที่ เจ็ด หลังจากที่สังหารอามิกดาล่าเราจะย้อนกลับมาที่ยานำอีกครั้งหนึ่ง และจากนี้เราจะต้องเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านยะเฮากู ซึ่ง episode นี้เราจะมาเจาะเนื้อหาในส่วนของหมู่บ้านแห่งนี้กันครับ ยะเฮากูนั้นมีส่วนที่เชื่อมต่อกับยานำต่อจากแกรนด์คาทีดรัลที่เป็นสถานที่ที่เราจะได้สู้กับวีกาอามิเลีย การมาที่นี่ในช่วงที่ก่อนพระจันทร์สีเลือดจะปรากฏ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือก่อนจะฆ่ารอมนั้นถ้าเราถูกสังหารโดย Snatcher หรือว่า Kidnapper เราจะถูกพามายังคุกไฮโปเจียนโกนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้าน ทีนี้เราลองมาวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการสำรวจหมู่บ้านยะเฮากูดูนะครับ อย่างแรกคือข้อความที่เขียนเอาไว้ในไฮโปเจียนโกความว่าแมดเมนได้พยายามทำพิธีกรรมอย่างลับๆเพื่อเรียกจันทรา จงเปิดเผยความลับของพวกเขาซะ อีกข้อความบอกว่าพิธีกรรมแห่งฝันร้ายนั้นจำเป็นต้องใช้เด็กทารก หาสักคนแล้วทำให้เด็กทารกนั้นเงียบเสียงร้อง ถัดมาคือข้อความจงดูท้องนภาสีเลือด เอาละครับจากข้อมูลนี้เรามาผูกกับสิ่งที่เราได้เจอนะครับหลังจากสังหารรอม นั่นก็คือเสียงของเด็กทารกพร้อมๆกับการปรากฏของพระจันทร์สีเลือดรวมทั้งหญิงชุดขาวที่มีรอยเลือดสีแดง จากนั้นเราได้ถูกวาร์ปกลับมาพร้อมกับพบข้อความที่ว่าพิธีกรรมแห่งความลับนั้นพังทลายลงจงตามหาทารกแห่งฝันร้าย ดังนั้นถ้าเอาทุกอย่างมารวมกันพิธีกรรมที่ว่านั้นมีไว้เพื่อต้องการเรียกพระจันทร์สีเลือดโดยอาศัยทารกผู้ถูกเลือกและเมื่อทารกเงียบเสียงลงพระจันทร์สีเลือดนี่เองจะถูกปกปิดซ่อนเร้นเอาไว้นี่คือเหตุผลว่าทำไมเด็กทารกส่งเสียงร้องพระจันทร์สีเลือดจึงได้ปรากฏขึ้นอีกทั้งหญิงสาวในชุดเปื้อนเลือดที่โผล่มาพร้อมๆกันถ้าเราเอาไปผนวกกับข้อมูลจาก Third Umbilical Cord ที่บอกเราเรื่องการต้องการทายาทของเผ่า The Great One มันจึงเป็นการสอดคล้องกันพอดิบพอดีว่าทารกคนนี้ก็คือทายาทของ The Great One ที่ถูกให้กำเนิดโดยผู้หญิงผู้นี้นั่นเองครับ คำถามถัดมาคือพระจันทร์สีเลือดส่งผลอะไรต่อยานำบ้าง คุณผู้ชมลองค่อยๆคิดตามผมไปนะครับ ผลอย่างแรกเลยก็คือการเผยให้เห็นภาพที่แท้จริงของยานำที่ถูกยึดโดยอามิกดาล่าผู้เป็นหนึ่งในเผ่า The Great One ผลอย่างที่สองคือการให้กำเนิด Nightmare หรือว่ามิติแห่งฝันร้าย โดยในประเด็นนี้ผมวิเคราะห์ว่าจากข้อมูลจาก episode ที่แล้ว Nightmare Frontier ผมได้ตั้งข้อสังเกตว่าสภาพภูมิประเทศมันแทบไม่เหมือนดาวโลกเลย มันยังเป็นที่อยู่ของอะมิกดาล่าด้วย ผมจึงเชื่อว่า Nightmare นั้นจริงๆแล้วมันคืออีกมิติหนึ่งที่เป็นที่อยู่อาศัยของเผ่า The Great One ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตเฉยๆ โดยมีหลักฐานเก่าที่ผมเคยแสดงให้คุณผู้ชมได้เห็นไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือรูนที่ชื่อว่ามูน คำอธิบายบอกกับเราในบรรทัดรองสุดท้ายว่าเผ่า Great One นั้นอาศัยอยู่ในฝันร้ายนั่นเองครับ ดังนั้นถ้าทฤษฎีนี้จริงก็จะสามารถอธิบายผลข้อแรกว่าทำไมอะมิกดาล่าถึงยังอยู่ในยานำทั้งๆที่ตามความเชื่อเดิมคือ The Great One นั้นได้จากไปแล้ว แต่พวกมันถูกพากลับมาหรือว่าอีกนัยหนึ่งก็คือมีเส้นทางให้พวกมันกลับมาด้วยอำนาจของพระจันทร์สีเลือดนั่นเอง เอาล่ะทีนี้เรากลับมาที่ยะฮาวกูกันต่อครับ ในหมู่บ้านเราจะได้พบกับข้อความหนึ่งเขียนเอาไว้ว่า พิธีกรรมแห่งเมนซิสจะต้องยุติลง ไม่เช่นนั้นพวกเราจะกลายเป็นอสุรกายกันทั้งหมด และถ้าคุณผู้ชมจำได้ เรามีข้อมูลของหมู่บ้านแห่งนี้เมื่อ episode ก่อนๆว่า หมู่บ้านแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยโรงเรียนเมนซิส สมาชิกของโรงเรียนนั้นเป็นนักล่าเช่นกัน แต่พวกเขาทำหน้าที่ลักพาตัวผู้คนมาที่นี่และถ้าเราได้เดินสำรวจในเมืองก็จะพบว่าชาวเมืองจริงๆแล้วเหลือน้อยมากๆ ที่พบกันชัดๆมีเพียงแค่หญิงในผ้าคลุมนะครับ ผู้สั่นระฆังเรียกอดีตชาวบ้านให้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อขับไล่ผู้บุกรุก นอกจากนี้เรายังได้พบกับโครงกระดูกที่ถูกกระทำด้วยพิธีกรรมบางอย่าง แล้วก็สัตว์ประหลาดที่เต็มไปด้วยหัวกะโหลกมนุษย์ในร่างเดียวกัน และเมื่อเดินทางสู่ด้านในสุดของหมู่บ้าน เราจะได้พบกับบอสประจำหมู่บ้านแห่งนี้ หญิงชราผู้สั่นระฆังจำนวนมากมารวมตัวกันเพื่อให้กำเนิดสัตว์ประหลาด ที่เกิดจากส่วนประกอบของมนุษย์มากมาย และแน่นอนว่าผมเชื่อว่าด้วยอำนาจส่วนหนึ่งของพระจันทร์สีเลือด พิธีกรรมอันสุดสยองนี้ได้ให้กำเนิดสิ่งที่เราเชื่อว่า โรงเรียนเมนซิสนั้นน่าจะมีเป้าหมายเพื่อให้กำเนิด The Great One จากร่างกายมนุษย์จำนวนมาก ที่พวกเขาลักพาตัวมานั่นเองดังนั้นบอสตนนี้จึงได้รับสมญานามว่า The One Reborn เอาละครับ เมื่อสังหาร The One Reborn ลงได้ เบื้องหน้าจะเป็นปลายทางของหมู่บ้านแห่งนี้ที่จะพาเราไปยังสถานที่ถัดไป เพื่อค้นหาความจริงของ Bloodborne รวมทั้งทารกแห่งฝันร้ายผู้นั้น เอาละครับ episode นี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ สวัสดีครับ